ผู้ชายเป็นวัยทองได้เหมือนผู้หญิงไหมคะ ถ้าเป็นได้จะเป็นตอนอายุประมาณเท่าไหร่ อันนี้คำถามทาง YouTube ค่ะ
เป็นคำถามที่น่ารักมากเลยเป็นได้นะคะ
อืม ค่ะ
วัยทองของผู้ชายเนี่ยเมื่อก่อนน่ะเขาก็จะใช้คำว่า andropause เหมือน menopause คือวัยทองของผู้หญิงแหละแต่ว่า pause แปลว่าหยุดไงและ
ค่ะ
andro แปลว่าความว่าเป็นความเป็นชายเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย
อ่า
เทอมเนี่ยเขาก็เลยไม่ใช้กันแล้วเขาบอกว่าผู้ชายจะหยุดความเป็นชายได้ยังไงก็คือถ้าเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นผู้ชายตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเทอมหลังๆเขาก็จะไม่ใช้คำว่า
อืม
andropause ละเขาก็จะใช้คำว่าเป็นภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ของผู้ชายจะไม่เหมือนคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเนี่ยจะถึงวัยหนึ่งคือรังไข่เขาหยุดผลิตฮอร์โมนเพศพอหยุดผลิตฮอร์โมนเพศปุ๊บเนี่ยก็คือไม่เหลือฮอร์โมนเพศเลยเอสโตรเจนอะไรก็ไม่เหลือเลยโปรเจสเตอโรนก็ไม่เหลือเลยก็เลยเป็นวัยทองแต่คุณผู้ชายเนี่ยอาการของวัยทองที่เกิดขึ้นจะมีความคล้ายคลึงกับคุณผู้หญิงตรงที่จะหงุดหงิดง่าย
ค่ะ อืม อืม
รู้สึกไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเหมือนเมื่อก่อนความจำไม่ค่อยดีบางคนเป็นเยอะๆเนี่ยมีอาการซึมเศร้าได้นะคะ
อืม อืม
หรือถ้าเป็นคนออกกำลังกายประจำเนี่ยก็จะสังเกตว่ากล้ามเนื้อมันขึ้นช้ามันไม่ firm เหมือนเมื่อก่อนหรือบางคนมีการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายบ่อยขึ้นอย่างนี้เป็นต้นบางคนก็เริ่มอ้วนลงพุงอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องโรคกระดูกบาง
ค่ะ อืม
เพิ่มความเสี่ยงเรื่องโรคไขมันในเลือดสูงเพิ่มความเสี่ยงเรื่องโรคเบาหวานด้วยเนาะซึ่งภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายเนี่ยก็มักจะพบในช่วง
ค่ะ
40 ปลายๆถึง 50 ต้นๆคล้ายกับวัยทองของคุณผู้หญิงเช่นกันค่ะ
อืมค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นก็เจอได้ถ้าเกิดว่ามีอาการเหมือนที่หมอบอกไปแล้วข้างต้นแล้วไม่มั่นใจนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างอย่างที่บอกเนี่ยไปปรึกษาคุณหมอได้เลยนะคะก็สามารถเจาะเลือดตอนเช้ามาวิเคราะห์ดูได้ว่ามีปัญหาตรงนี้หรือเปล่าแล้วถ้ามีปัญหาตรงนี้ก็สามารถแก้ได้ไม่ยากค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาเป็นว่าต้องลองเปิดใจก่อนเนาะ คนในครอบครัวก็ต้องช่วยกันดูแลด้วยว่า เอ๊ะ คุณพ่อของเรา คุณลุงของเราเนี่ย อาการเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เอ๊ะ เข้าข่ายว่าสู่วัยทองหรือเปล่านะคะ บางทีเนี่ย การที่เข้าสู่วัยทองไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแหละ มันก็ทำให้เกิดความไม่สุขสงบในครอบครัวก็มีเนาะ ถ้าหากว่า
ใช่ใช่
สังเกตดูบ้านไหนมีคุณพ่อคุณแม่เข้าสู่วัยทองเนี่ยต้องพบคุณหมอจริงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณหมอก็มีทางออกทางแก้ที่เหมาะสมให้จะได้กลับมามีชีวิตที่ปกติสุขเหมือนเดิมนะคะ เมื่อสักครู่เราพูดถึงคุณผู้หญิงที่ไม่เคยถึงจุดสุดยอดกับสามี ซึ่งเป็นปัญหาส่วนมากของคนในสังคม
ค่ะ
คุณณัฐวัฒน์นี่แกคอมเมนต์ดีเหลือเกินค่ะ บอกว่าก็เปลี่ยนผัวใหม่ไปเลยนะคะ อันนี้ก็ช่วยแชร์กันไปนะคะ ลองดู
รักคืออะไร